เนื้อหาในบทสุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรกลในการก่อสร้าง หลักๆที่เราจะเน้น ที่อาจารย์จะ สอนในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการคำนวณเรื่องของต้นทุนเรื่องของเครื่องจักรกลในการก่อสร้าง นะครับ ก็ จริงๆแล้วหลักการของเครื่องจักรกลในการก่อสร้างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนนะครับ ต้นทุนเครื่องจักรกลในการก่อสร้างเนี่ย มันจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะครับ ไม่ว่าส่วนของ ownership cost นะครับก็คือค่าใช้จ่ายการเป็นเจ้าของกับ operating cost นะครับค่าใช้จ่ายในการใช้ เครื่องมือ นะครับ ownership cost ก็คืออาจารย์บอกงี้หลักการ ownership cost ง่ายๆเลย นะครับก็คือ ไม่ว่าเครื่องจักรจะล้อหมุนหรือล้อไม่หมุนก็ตาม คุณจะต้องจ่าย ownership cost อยู่ตลอดเวลา นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่าไม่ว่าเครื่องจักรจะล้อหมุนเข้าใจคำว่าล้อหมุนล้อไม่หมุนไหมพูดง่ายๆคือไม่ว่าคุณจะใช้งาน หรือไม่ว่าเครื่องจักรคุณจะได้รับการใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ตาม นะครับเครื่องจักรจอดอยู่เฉยๆ คุณก็ต้องจ่าย ownership cost นะครับ ในส่วนของ operating cost นะครับเราจะจ่าย ก็ต่อเมื่อเครื่องจักรมันได้รับการใช้งานจริง นะครับในส่วนของ operating cost นะครับเราก็จะจ่ายเมื่อก็ต่อเมื่อเครื่องจักรมันได้รับการใช้งานจริง นะครับอ่ะลองดูแต่ละส่วนก่อน ownership cost นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ในส่วน ownership cost นะครับอย่างที่อาจารย์บอกไม่ว่าจะเกิด ownership cost เกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าเครื่องจักรได้รับการใช้งานหรือไม่ใช้งานเครื่องจักรจอดอยู่เฉยๆคุณก็ต้องจ่าย ownership cost ถามว่า ownership cost ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ownership cost ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายอยู่3ส่วนคือ 1. ค่าเสื่อมราคาหรือว่า depreciation นะครับ 2. ค่าเสียโอกาสในการลงทุน ค่าเสียโอกาสในการลงทุนแปลว่าการที่ เงินคุณไปจมอยู่กับเครื่องจักร ทำให้คุณไม่สามารถเอาเงินที่คุณไปจมกับเครื่องจักรไปลงทุนอย่างอื่นแล้วได้ผลตอบแทนคืนมาได้ นะครับเราเรียกว่าค่าเสียโอกาสในการลงทุน 3จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บหรือเช่นคุณต้องไปเช่าที่ในการจัดเก็บเครื่องจักรหรือคุณต้องไปจ้างยามในการเฝ้าเครื่องจักรไม่ให้หายนะครับก็เป็นส่วนค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะอาจจะเกิดขึ้น นะครับหลักๆจะเป็น2ก้อนหลักๆใหญ่ๆที่คุณต้องทำความเข้าใจกับมัน นะครับมาดูก่อนว่าค่าเสื่อมราคาคืออะไร ค่าเสื่อมราคาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับการที่คุณซื้อรถยนต์มาใหม่คันหนึ่งเครื่องจักรก็คล้ายๆกับรถยนต์ นะครับคุณซื้อรถยนต์มา พอรถยนต์คุณเริ่มเก่าเก่าไปเก่าไป รถยนต์คุณเนี่ย ขณะที่ใช้งานหรือขณะที่อายุมันมากขึ้นมันมีค่าเสื่อมเกิดขึ้น นั้นพอคุณซื้อรถยนต์มาสมมติราคา2ล้านบาท นะครับ ผ่านไป1ปีมูลค่ารถยนต์คุณก็ลดลงลดลงลดลงทุกๆปีเขาเรียกว่ามันมีค่าเสื่อมเกิดขึ้น นะครับ นั้นการคิดค่าเสื่อม นะครับมันแบ่งออกเป็น3วิธีหลักๆที่คุณสามารถนำมาใช้ได้ นะครับแต่หลักๆในประเทศไทยเราถ้าเกิดในการคิดค่าเสื่อมในทางภาษีเขามักจะคิดด้วยวิธีเส้นตรงโอเคไม่เป็นไร ค่าเสื่อมนะครับเราแบ่งเป็น3วิธีในการคิดค่าเสื่อมคือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ straight line method straight line method แปลว่าการคิดค่าเสื่อมแบบที่เรา assume ว่าทุกๆปีค่าเสื่อมมันคงที่เท่ากัน ค่าเสื่อมมันคงที่เท่ากันทุกๆปีนะครับเราเรียกว่าเป็นลักษณะของ straight line method เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ดูมันคือ นะครับ การคิดค่าเสื่อมวิธีการที่2นะครับฝรั่งเขาเรียกว่าลักษณะของ sum of the year digit method วิธีการที่2 sum of the year digit method คือว่า เมื่อกี้บอกว่า straight line method คือค่าเสื่อมเท่ากันคงที่เท่ากันทุกปี แต่ถ้าเป็นลักษณะของ sum of the year digit method เดี๋ยวอาจารย์จะคิดให้ดูมันเป็นลักษณะที่บอกว่าค่าเสื่อมปีแรกๆนะครับมันสูงกว่าค่าเสื่อมปีท้ายๆ พูดง่ายๆคือภาษาชาวบ้านบอกว่ารถใหม่ๆช่วงปีแรกๆค่าเสื่อมมันเยอะ รถพอมันเก่าแล้วปีท้ายๆค่าเสื่อมมันค่อยๆต่อปีมันลดลง นะครับเช่นสมมติผมออก BM มาคันหนึ่งราคา4 ล้าน นะครับราคา4 ล้าน ผ่านไป1ปีผมอาจจะขายได้ ผ่าน1ปีมูลค่าอาจจะเป็น3 ล้าน หายไปแล้ว1 ล้านในปีแรก ผ่านไปปีที่2ผ่านพอรถมีอายุ2ปีผมอาจจะขายได้2.5 ล้าน นั้นปีแรกค่าเสื่อมอาจจะเป็น1 ล้านปีที่2ค่าเสื่อมเป็น500,000ผ่านไปปีที่3ผมอาจจะได้ขายได้2 ล้าน 2 ล้าน 2อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับนั้นค่าเสื่อมแต่ละปีมันไม่เท่ากันโดยค่าเสื่อมปีแรกๆจะมีมูลค่าสูงกว่าค่าเสื่อมปีท้ายๆนะครับอันนั้นคือโดยความหมายคล้ายๆกับเขาเรียกว่า sum of the year digit ก็คือค่าเสื่อมปีแรกๆมีมูลค่าสูงกว่าค่าเสื่อมปีท้ายๆนะครับการคิดค่าเสื่อมวิธีที่3เขาเรียกเป็นวิธีการ double declining balance method double declining balance method ก็คือเขาบอกว่าคิดค่าเสื่อมเป็น2เท่าของเปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมของวิธี straight line method นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแปลว่าอะไร นะครับ วิธีการแรกก่อน การคิดค่าเสื่อมวิธีการแรกนะครับก็คือ straight line method straight line method หลักการที่อาจารย์บอกไปแล้วก็คือบอกว่าเรากำลังบอกว่าค่าเสื่อมคงที่เท่ากันทุกๆปี นะครับค่าเสื่อมคงที่เท่าๆกันทุกๆปี นะครับเช่น วิธีการคิดค่าเสื่อม straight line method คิดง่ายๆนะครับงั้นการคิดค่าเสื่อมในแต่ละปี CD คือ depreciation cost นะครับ depreciation cost ค่าเสื่อมต่อปี นะครับโดยวิธี straight line คิดง่ายๆคือเอาราคาเริ่มต้นเครื่องจักร ลบด้วย salvage value salvage value คือมูลค่าซากของเครื่องจักรหลังจากที่หมดอายุการใช้งาน เช่น เครื่องจักรตัวหนึ่งเราซื้อมาแบบว่ามีมูลค่าซื้อมาราคา5ล้าน นั้นราคาเริ่มต้นมันคือ5ล้านบาท เราบอกว่าเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยมีอายุการใช้งาน10ปี พอหมด10ปีแล้วมันหมดอายุการใช้งานแล้วเราต้องขายเป็นซาก เป็นมูลค่าซากดังนั้นมูลค่าซากหลังจากใช้งานมา10ปีอาจจะบอกว่าเหลือแค่500,000ซื้อมา5ล้านก็คือราคาเครื่องจักรใหม่ แต่ผ่านการใช้งานสมมติมีอายุการใช้งานของเครื่องจักร N คืออายุการใช้งานของเครื่องจักรสมมติเครื่องจักรมีอายุการใช้งาน10ปีเพราะฉะนั้น N ก็เท่ากับ10หลังจากผ่านไป10ปีเราต้องขายมันเป็นซากนะครับในทางฟรีบอกขายเป็นซาก อาจจะขายได้แค่500,000นั่นคือ500,000นั่นคือมูลค่าซากหลังจากที่เราใช้ไปแล้วจนหมดอายุการใช้งาน ในวิธีการคำนวณ straight line method ง่ายมาก C ลบ S หารด้วย N 5ล้านลบด้วย500,000หารด้วย10นั่นคือค่าเสื่อมต่อปี คิดง่ายๆแค่นั้นเลย นะครับตัวอย่าง ง่ายๆเหมือนอาจารย์ที่ทำ นะครับ นั้นสมมติเครื่องจักรใหม่นะครับ straight line method นะครับสมมติเครื่องจักรใหม่ราคา1ล้านบาท สมมติเครื่องจักรมีอายุการใช้งาน5ปี นะครับสมมติเครื่องจักรมีอายุการใช้งาน5ปี สมมุติว่าแต่ละปีคุณใช้เครื่องจักร 2,400 ชั่วโมงต่อปีเฉลี่ยแล้วคุณบอกว่าเครื่องจักรคุณเนี่ย ที่คุณซื้อมาคุณจะมีการใช้งานมันเฉลี่ยประมาณ 2,400 ชั่วโมงต่อปี บอกว่าเครื่องจักร มีอายุการใช้งาน 5 ปี นะครับที่ปลายปีที่ 5 คาดว่าจะขาย salvage value หรือว่ามูลค่าซากเนี่ย คาดว่าจะมีมูลค่าแค่ 200,000 บาทพูดง่ายคือซื้อมา 1 ล้านใช้ได้ 5 ปีหลังจากหมด 5 ปีหมดอายุการใช้งานขายเป็นซากจะขายได้ 200,000 บาท นั้นค่าเสื่อมต่อปีก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ล้าน ก็คือราคาที่ซื้อมาใหม่ ลบด้วย 200,000 ก็คือมูลค่าซากหารด้วย 5 คืออายุการใช้งานของมันแปลว่า 1 ปีคุณมีค่าเสื่อม 1,600 160,000 บาทต่อปี ค่าเสื่อมเท่ากับ 160,000 บาทต่อปีถ้าเครื่องจักรมีอายุมีการใช้งานเฉลี่ยปีละ 2,400 ชั่วโมงต่อปี นะครับเครื่องจักรมีการเฉลี่ย 160,000 อันนี้ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ 160,000 บาทตรงนี้ กำลังอาจารย์ก็บอกว่าที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ownership cost ไม่ว่าเครื่องจักรคุณล้อหมุนหรือล้อไม่หมุนก็ตาม แปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็ไม่ว่าเครื่องจักรคุณล้อหมุนหรือล้อไม่หมุนก็ตามคุณต้องจ่าย ownership cost ก็คือค่าใช้จ่ายความเป็นเจ้าของ depreciation ค่าเสื่อมก็เป็นตัวหนึ่งของ ownership cost ที่คุณต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลา แปลว่าอะไร แปลว่าไม่ว่าคุณจะเอาเครื่องจักรตัวนี้มาใช้งานหรือไม่ใช้งานจริงก็ตาม คุณก็มีค่าเสื่อมปีละ 160,000 บาท คุณซื้อมาจอดเฉยๆ5 ปี คุณก็จะมีค่าเสื่อมปีละ 160,000 บาท ที่อาจารย์บอกเครื่องจักรล้อไม่หมุนคุณต้องจ่ายปีละ160,000นะครับ มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเอา ownership cost ตัวนี้กระจายลงไปเป็นคิดเป็นต้นทุนต่อชั่วโมงเราทำยังไง ถ้าเกิดเราจะเอา ownership cost ตัวนี้กระจายเป็นต้นทุนการใช้งานเครื่องจักรต่อชั่วโมง เราก็ดูว่าเครื่องจักรเราเนี่ยใช้งานเฉลี่ย 2,400 ชั่วโมงต่อปี นั่นแปลว่าถ้าเกิดผมจะกระจายต้นทุนตัวนี้เป็นต้นทุนการใช้งานเครื่องจักรต่อชั่วโมง ผมก็แค่เอา 160,000 บาทหารด้วย 2,400 ชั่วโมงต่อปี ดังนั้นเราก็จะกระจายค่าเสื่อมตรงนี้เป็นต้นทุนการใช้งานต่อชั่วโมงว่าตกชั่วโมงในประมาณ 66 บาท 67 สตางค์ ถูกไหมครับ ตกชั่วโมง 66 บาท 67 สตางค์ นั้นถ้าเกิดคุณดูอีกทีหนึ่งนะครับ นั้นค่าเสื่อมมันจะคงที่เท่ากันทุกปีปีละ 160,000 บาท นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเอาค่าเสื่อม 5 ปีมารวมกัน ค่าเสื่อม 5 ปีมารวมกันจะเท่ากับ 800,000 บาท คูณเอา 160,000 บาท คูณด้วย5นะครับ 160,000 บาท คูณด้วย5ก็ได้ 800,000 บาท 800,000 บาทตรงนี้ก็มีค่าเท่าไหร่เท่ากับ1 ล้านลบ200,000 คือ 800,000 บาทนั่นเอง นะนั้น straight line method ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนตรงไปตรงมาเลยนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์เน้นนะครับ ไม่ว่าเครื่องจักรคุณจะล้อหมุนล้อไม่หมุน คุณต้องจ่าย 160,000 บาทต่อปี ไม่ว่าคุณจะเอาเครื่อง ซื้อเครื่องจักรมาจอดเฉยๆก็เสีย160,000แต่พอรู้ว่าเราเสียปีละ160,000ถ้าเกิดเราจะกระจายต้นทุนตัวนี้ไปเป็นต้นทุนต่อชั่วโมงในการใช้งานเครื่องจักรก็แค่เอา160,000หารด้วย 2,400 ชั่วโมงต่อปี ก็ได้เป็นต้นทุนการใช้งานเครื่องจักรต่อชั่วโมง นะครับ อ่ะนั่นคือวิธีการคิดค่าเสื่อมแบบ straight line method การคิดค่าเสื่อมอีกวิธีหนึ่งที่อาจารย์บอกนะครับก็คือวิธี sum of the year digit วิธี sum of the year digit มันเป็นการเขาเรียกว่ามันการกระจายค่าเสื่อมในอีกมิติหนึ่ง เมื่อกี้ straight line เราบอกว่าคิดแบบว่าคงที่เท่ากันทุกปี แต่ sum of the year digit มันต่างกัน เราบอกว่าปีแรก ๆ ค่าเสื่อมจะมี เขาเรียกว่าปีแรก ๆ ค่าเสื่อมจะเยอะกว่าปีท้ายๆ นั้นวิธี sum of year digit คิดยังไง นะครับ เราทำการถ่วงเวทให้ปีแรก ๆ มีค่าเสื่อมมากกว่าปีท้ายๆ ดูนี้เลยก็ได้ นะครับ อ่ะอันนี้ดูนี่ สมมติค่าเสื่อม สมมติเครื่องจักรใหม่ราคา1 ล้านบาท นะครับเหมือนเดิมนะครับเครื่องจักรมีอายุการใช้งาน5ปี นะครับเครื่องจักรทำใช้งานเฉลี่ยปีละ 2,000 ชั่วโมงต่อปี เครื่องจักรมีอายุการใช้งาน5ปี มูลค่าซากที่ปลายปีได้เท่ากับ 200,000 เท่ากับ โจทย์ข้อเดียวกับข้อนี้เลยนะครับเครื่องจักรใหม่1ล้านใช้งาน 2,400 ชั่วโมงต่อปีอายุการใช้งาน5ปีมูลค่าซากปลายปีนี้เท่ากับ 200,000 ข้อเดียวกันเลย เหมือนกันเลย นะครับต่างกันที่วิธีการคิดค่าเสื่อม นี่ยังไง นั้นหลักการของ sum of the year digit ที่มันเรียก sum of the year digit เพราะอะไร เพราะว่ามันเอาอายุการใช้งานเนี่ยมาคิดเป็นหาค่า summation i summation i อายุการใช้งาน 5 ปีมาคิด summation i summation i เท่ากับ5บวก4บวก3บวก2บวก1ถูกไหมครับ summation i เท่ากับ5บวก4บวก3บวก2บวก1เท่ากับ15ก็คือ ถามว่าแล้วมันเอา15ตรงนี้มาทำอะไร วิธีการใช้วิธีการคิด sum digit ก็คือเราบอกว่าค่าเสื่อมแต่ละปีจะไม่เท่ากันว่าปีค่าเสื่อมปีที่1จะเท่ากับ1ล้านก็คือราคาเครื่องจักรใหม่ ลบด้วย200,000ก็คือมูลค่าซาก1ล้านลบ200,000คูณด้วย n ตรงนี้คืออายุการใช้งานเครื่องจักรคือ5อายุการใช้งานของเครื่องจักรคือ5ปี ลบด้วย อะไร ลบด้วย ปีที่เราคิดค่าเสื่อมเราคิดค่าเสื่อมปีที่1ก็คือ 5n นะครับลบ1บวก1เข้าไป นะครับหารด้วย summation i คือ15เพราะนั้นพูดง่ายๆคือ5ลบ1บวก1ก็คือ5 5หาร15นั่นคือเป็นค่าเสื่อมปีที่1ค่าเสื่อมปีที่1ออกมาเท่ากับ5หาร15ตรงนี้นะครับ1ล้านลบ200,000คือมันเท่ากันทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ1ล้านลบ200,000เท่ากันทุกๆปี นั้นเราถ่วงเวทออกมา เวทของปีที่1ก็คือ5ส่วน15เวทของปีที่2เท่ากับเท่าไหร่5ค่าเสื่อมปีที่2 n เท่ากับ2ใช่ไหมครับ5ลบ2บวก1 5ลบ2คือ3บวก1เท่ากับ4 4ส่วน15เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูตรงนี้ ค่าเสื่อมปีที่1เวทของมันคือ5ส่วน15ค่าเสื่อมปีที่2เวทของมันคือ4ส่วน15ถูกไหมครับค่าเสื่อมตัวที่3เวทคำว่าเวทตรงนี้คุณดูเวทตรงนี้ 5ลบ3บวก1 5ลบ3คือ2บวก1ก็คือ3 weight ของปีที่3คือ3ส่วน15 weight ของปีที่4คือ2ส่วน15 weight ของปีที่5คือ1ส่วน15คุณจะเห็นว่า Sum of the year digit มันคือการถ่วง weight ให้ปีแรกๆมีค่าเสื่อมสูงกว่าปีท้ายๆถูกไหมครับอีกทีนะครับ weight ของปีที่1ถ้าเกิดตรงนี้คือก้อนนี้คือ weight ก้อนตรงนี้ที่อาจารย์วงนี้คือ weight ของมัน weight ของมันปีแรกมันเท่ากับ5หาร15 weight ของปีที่2จะเท่ากับ4ส่วน15 weight ของปีสุดท้าย จะเท่ากับ1ส่วน15เห็นไหมครับงั้นหลักการของ Sum of Year Digit มันคือการถ่วง weight ของค่าเสื่อม ว่าปีแรกๆ weight ค่าเสื่อมจะสูงกว่าปีท้ายๆ เห็นไหมครับนั้นค่าเสื่อม ในปีที่1ก็จะเท่ากับ 266,000 ต่อปี ค่าเสื่อมในปีที่5เท่ากับ 53,333 บาทต่อปีจะเห็นว่าค่าเสื่อมปีแรกจะสูงกว่าค่าเสื่อมปีท้ายๆนะครับนี่คือวิธี Sum of the Year Digit แน่นอนถ้าเกิดคุณต้องการกระจายต้นทุนค่าเสื่อมตรงนี้ไปเป็นต้นทุนต่อการใช้งานเครื่องจักรต่อชั่วโมง คุณก็แค่เอา 2,400 ชั่วโมงต่อปีไปหารค่าเสื่อมคุณก็จะได้เป็น ค่าเสื่อมการใช้งานเครื่องจักรในปีที่1ต่อชั่วโมงต้นทุนค่าเสื่อมต่อชั่วโมงนะครับในการใช้งานเครื่องจักร หรือเหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะคิดต้นทุนค่าเสื่อมต่อชั่วโมง ต่อการใช้งานเครื่องจักร1ชั่วโมงนะครับคุณก็เอา 53,333 หารด้วย 2,400 ชั่วโมงต่อปีคุณก็จะคิดว่าต้นทุนในการใช้งานเครื่องจักรในส่วนค่าเสื่อมในปีที่5เท่ากับ22 บาท 22 สตางค์ต่อชั่วโมง แน่นอนถ้าเกิดคุณเอาค่าเสื่อมตรงนี้รวมกันทั้งหมด รวมกัน จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 800,000 บาท นะครับนั้นคุณได้เห็นนะครับในที่นี้ค่าเสื่อมปีที่1จะเป็น5เท่าของค่าเสื่อมปีที่5คุณลองดูเพราะนี้อย่างที่อาจารย์บอกนี้5ส่วน15นี้1ส่วน15 โอเคนะครับ นี่คือวิธีการคิดค่าเสื่อมแบบ sum of the year digit การคิดค่าเสื่อมวิธีการสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่าวิธีการ double declining method double declining balance method แปลว่าอะไร double declining balance method อ่ะลองดูวิธีการคิดแล้วกันนะครับ เราเอาการคิดค่าเสื่อมในแต่ละปีของ double declining มันก็จะไม่เท่ากัน นั้นค่าเสื่อม double ค่าเสื่อมในปีที่ i นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 200%คูณด้วย CI คือมูลค่าของเครื่องจักรที่ต้นปีที่ i นะครับ หารด้วย n ก็คืออายุการใช้งานเครื่องจักรนะครับ เช่น ลองดูตัวอย่างหนึ่งเครื่องจักรใหม่ราคา 1 ล้านอายุจากการใช้งาน 5 ปี มูลค่า salvage value ที่ปลายปีเท่ากับ 200%เหมือนเดิมเป๊ะนะครับนั้นวิธีการคิดค่าเสื่อมโดย double declining เนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมของ double declining เนี่ยมันเหมือนเป็น 2 เท่าของการคิดค่าเสื่อมแบบ straight line method แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร straight line method เปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมโดย straight line method ก็คือ ถ้าเกิดคุณดูนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมของ straight line method ถ้าอายุการใช้งาน 5 ปี เปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อม straight line method เท่ากับ 100%หารด้วย 5 เท่ากับ 20%ต่อปี ก็คือเฉลี่ยปีละ 20%แต่เปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมโดย double declining มันเป็น 2 เท่าของเปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมแบบ straight line มันถึงเรียกว่า double declining คำว่า double คือเป็น 2 เท่า double declining คือ decline decline แปลว่าลดลง double declining คือเราคิดว่ามัน decline เป็น 2 เท่า นั้นเปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมโดย double declining จึงเป็นเมื่อกี้ straight line บอกว่าค่าเสื่อม 5 ปี เครื่องจักรอายุการใช้งาน 5 ปีเงินค่าเสื่อมจะตกปีหนึ่งประมาณ 20%นะแต่ถ้าเป็น double declining คือเป็น 2 เท่าของเปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมแบบ straight line งั้นค่าเสื่อมจะตกปีหนึ่ง 40% ปีละ 40% นะถ้ามูลค่าต้นปีเครื่องจักรใหม่นะครับ มูลค่าต้นปีที่ 1 ราคาเครื่องจักรใหม่เท่ากับ 1 ล้านบาทนะครับ มูลค่าต้นปีของราคาเครื่องจักรใหม่เท่ากับ 1 ล้านบาท ค่าเสื่อมปีที่ 1 จะเท่ากับ 40%คูณด้วยราคาเครื่องจักรใหม่ก็คือ 400,000 บาท นั้นมูลค่าที่ปลายปีที่ 1 จะเท่ากับ 1 ล้านลบ4แสนเท่ากับ 600,000 บาทนะครับนั้นมูลค่าที่ปลายปีที่ 1 จะเท่ากับมูลค่าที่ต้นปีที่ 2 นั้นมูลค่าที่ต้นปีที่ 2 เท่ากับ 600,000 บาท 600,000 บาท นั้นมูลค่าค่าเสื่อมปีที่ 2 เท่ากับ 40% คูณด้วย 600,000 นั่นคือ 240,000 ไล่ไปอย่างนี้นะครับนั้นมูลค่าที่ปลายปีที่2เท่ากับมูลค่าที่ต้นปีลบด้วยค่าเสื่อมปีที่2นั้น 600,000 มูลค่าที่ต้นปีที่2ลบด้วยค่าเสื่อมที่ปีที่2ก็เป็นมูลค่าที่ปลายปีที่2คือ 360,000 นี่คือวิธีการคิดค่าเสื่อมแบบ double